วิธีการยิง ad ง่ายๆนะคะ ผ่านช่องทางมือถือนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่ช่องทาง TikTok ของเราได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นเราจะมีการยิงคลิปนะ ยกตัวอย่างอ่ะเป็นคลิปนี้เลยพี่ที่เพิ่งลงนะคะ
เดี๋ยวนี้แป้งคุมมันออกมาเยอะมากจนไม่รู้เลยว่าตัวไหนใช้ดีตัวไหนใช้ไม่ดีวันนี้เราจะมาทดสอบแป้งคุมมันอีกหนึ่งตัว
อ่ากดไปที่จุดสามจุดนะคะ อ่ากดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ นะคะ
ที่เขาบอกว่าทาแล้วแบบคุมมันได้ดีแล้วก็
นะคะ จากนั้นค่ะจะเห็นปุ่มเล็กๆ ตรงนี้เรียกว่าโปรโมทนะคะ ปุ่มตรงนี้โปรโมทนะ กดไปได้เลยค่ะ กดปุ่มโปรโมทได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ อยากให้เลือกสองตัวค่ะ ตัวแรกก็คือเพิ่มผู้ติดตามนะคะ กับยอดเข้าชมวิดีโอ ดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเลือกยอดเข้าชมวิดีโอก่อนนะคะ กดถัดไปค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าเราจะใช้การสร้างด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ขอแนะนำเป็นการสร้างด้วยตัวเองนะคะอ่ะเราเลือกเลยนะคะ เพศอายุเราก็เซตตามที่เราต้องการเลยนะคะ อายุส่วนใหญ่โดย TikTok ก็คือที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์เราก็คือผู้หญิงใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่มีกำลังซื้อก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาช่วงอายุที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ อ่าเราก็ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นค่ะกดบันทึกนะคะ อ่าหลังจากที่เราเลือกตัวเพศและอายุแล้วให้เราเลือกสถานที่ค่ะ สถานที่นะคะ แนะนำให้เลือกไปที่ไทยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราอยากเน้นกลุ่มคนวงกว้างเนาะ อันนี้ขอให้เลือกเป็นทั่วประเทศเลย นะคะ กดบันทึกนะคะ จากนั้นค่ะความสนใจนะคะ ให้ใส่เป็นเลือกเป็นความงามและการดูแลร่างกายค่ะนะคะ จากนั้นกดบันทึกนะคะ โอเค จากนั้นเราสร้างชื่อกลุ่มเป้าหมายค่ะ อาจจะใส่เป็นชื่อความงามก็ได้นะคะ ใส่เป็นชื่อความงามไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นกดบันทึก นะจากนั้นกดถัดไปเลยนะคะ TikTok มันจะให้เราเลือกค่ะ เขาจะยิงได้แม็กซ์สุดคือ เจ็ด วัน เราตั้งไปเลย เจ็ด วันนะคะ ใช้ไปเลยวันละร้อยบาท นะ เพื่อเป็นการสร้าง engagement นะคะ ให้คนเข้าถึงเพจอะสมมติว่าคลิกไปอยู่ที่ ตีไปอะสมมติตั้งไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทละกัน แต่ว่าอันนี้ขอแนะนำให้เลือกสักประมาณวันละร้อยบาทก่อนนะคะ ถัดไปค่ะ กดถัดไปได้เลย จากนั้นนะคะ มันจะขึ้นว่าชำระเงินและเริ่มการโปรโมทอ่ะในนี้เขียนว่า จริงๆในระบบอันนี้อิงมีอยู่แล้วนะคะ มีเงินอยู่แล้ว แต่ว่ายอดเงินไม่เพียงพอนะคะ เขาบอกว่าให้ชำระเงินและเริ่มโปรโมท ถ้าสำหรับตัวแบรนด์ที่ยังไม่เคยที่จะเริ่มยิง ad TikTok เลยนะคะ ให้กดชำระเงินและการเริ่มการโปรโมท นะคะ อ่าหลังจากนั้นค่ะ ตัวนี้ TikTok ของเรามันจะเชื่อมต่อกับตัวที่เป็น App Store นะคะ เราก็กดไปที่เหมือนเป็นการยืนยันการชำระเงินแบบ App Store ได้เลยนะคะ ค่ะถัดไปนะคะ ทีนี้เราจะมายิงเพิ่มผู้ติดตามกันนะคะอ่ะเราเลือกมาสักคลิปหนึ่งนะคะ จากนั้นกดเหมือนเดิมค่ะ จุดสามจุดนะคะ จากนั้นกดคำว่าโปรโมทเลยนะคะ โอเค เมื่อสักครู่นี้เรายิงเป็นผู้เข้าชมวิดีโอใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็นผู้ติดตามนะคะ กดถัดไปนะคะ จากนั้น ตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เซตกลุ่มเป้าหมายไว้ เรากดเลือกกลุ่มเป้าหมายเดิมของเราได้เลยนะคะ จากนั้นกดถัดไป นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ใส่งบประมาณวันละร้อยอยู่ที่ เจ็ด วัน สิบเจ็ด วันนะคะ หรือว่าวันละ สองร้อยสิบ วันก็ได้ว่ากันไปนะคะ กดถัดไปนะคะ จากนั้นกดชำระเงินแล้วก็เริ่มการโปรโมทได้เลย